สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับ มีผลโตมากๆค่ะ ฝรั่งพันธุ์นี้นะคะ เจ้าของสวนที่ขายกิ่งพันธุ์ฝรั่งพันธุ์หงเป่าสือ แนะนำว่าฝรั่งพันธุ์นี้น้ำหนักลูกนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 500 กรัมนะคะ 500 กรัมเท่ากับครึ่งกิโลกรัมเชียวนะคะเพื่อนๆ ถือว่าใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ ลักษณะของดอกดูแล้ว ในส่วนของใบ ใบก็จะสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง นี้เราก็จะมาคอยลุ้นกันว่าในแต่ละช่อดอกนั้นจะสามารถติดผลหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าติดผลนะคะ เราก็จะมาทำการคัดเลือกอีกทีหนึ่งค่ะ ในแต่ละกิ่งนั้นนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเหลือไว้เพียง 1 ลูกเท่านั้นนะคะ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ Thank you for watching my channel.